สวัสดีค่ะทุกคนครูวันเอนะคะคือเนื่องจากว่ามีลูกศิษย์เนาะคอมเมนต์ถามมาว่าความสำเร็จมีอยู่จริงหรือเปล่าแล้วก็ คือครูตอบแล้วล่ะใน TikTok ตอบคร่าวๆแต่ว่าอันเนี้ยครูคิดว่าครูจะต้องมาส่งต่อให้กับพวกเราในเพจด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นอะความสำเร็จมีอยู่จริงหรือเปล่าอันเนี้ยครูเคยบอกหลายคลิปแล้วใช่ป่ะในหนังสือตั้งไข่เนี่ย ในหนังสือตั้งไข่อะมันจะมีหน้าที่แบบว่าเป็นหน้าเปิดแล้วครูอะเขียนอะไรดีๆไว้เนี่ยอย่างเงี้ยครูก็มีที่ครูพูดถึงสิ่งนี้ถ้าคุณนึกออก ที่ครูพูดว่า เวลาที่เรายืนอยู่ที่ตีนเขาอะ บางทีเรามองไม่เห็นยอดหรอก แต่ถ้าเราเดินอะ ด้วยความเชื่อมันไม่ใช่เชื่อธรรมดามันต้องเชื่อระดับที่รู้อย่างแน่ชัดว่ายอดเขามีจริงเสมอสำหรับเราอะ น่ะ วันหนึ่งคุณก็จะไปถึงยอดเขา ถูกปะคุณแค่ต้องเดินด้วยความเชื่อ แล้วก็จะมีคนพูดว่าเดินแล้วถ้าเจอนั่นเจอนี่ทำยังไง ครูก็ตอบว่าไม่ต้องคิดเจอก่อนแล้วค่อยข้ามเจอไม้ขวางก็ข้ามแค่นั้นน่ะ ถูกปะ แล้วก็จะมีคนถามว่าเดินเมื่อไหร่ถึงอ่ะ โอ้โหตั้งไกลเดินเมื่อไหร่ถึงอ่ะ อันนั้นครูก็ตอบไปแล้วว่า มันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าผู้สร้างร่วมไง co-creator ไงเดินไปเถอะมันมีคนที่พร้อมจะเข้ามาสนับสนุนเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แต่ว่ามันไม่ใช่เดินแบบ จะถึงไหมวะจะมีไหมวะจะได้ไหมวะไม่ทันทีที่คุณบอกว่ามันจะมีเปล่าวะก็คือคุณ cancel เป้าหมายของคุณอันนี้ก็พูดหลายรอบแล้ว นะคะเดี๋ยวคุณจะพูดแก่นของมันให้ฟังทีนี้ยังไม่เท่าไหร่สักพัก ผ่านมาสักพักมีลูกศิษย์คอมเมนต์ ใน YouTube บอกว่า ไม่มีรายได้ ไม่มีรายได้เว้ย เฮ้ย คุณรู้เปล่าว่า ครูต้องพูดความจริงกับคุณแล้วล่ะ ไม่มีรายได้มันเป็นแค่ mindset มันเป็นแค่สิ่งที่คุณเชื่อสิ่งที่คุณใช้อ้างสิ่งที่คุณใช้ขับเคลื่อนชีวิต มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มนุษย์เราจะไม่มีรายได้ ถ้าเรามี mindset เกี่ยวกับการหาเงิน คือคุณไปเซตค่าอะไรไว้กับชีวิตคุณคุณเซตค่าว่าคุณน่ะไม่มีรายได้คุณก็เลยไม่มีอ่ะ เฮ้ยคุณเรียนมาหลายคลิปแล้วป้าไอคลิปฟรีครูอะเก็บเรียนทุกคลิปเอาไปใช้ ให้มันเกิดประโยชน์คุณลงมือทำได้แล้วคุณลงมือเขียนได้แล้วคุณกล้าที่จะติดเหรียญได้แล้วแต่ครูบอกคุณเงี้ย คุณรู้เปล่าว่าวันนั้นอะ ครูนั่งกัดลิ้น ต้องไม่พูดต้องไม่พูดเพราะว่าอะไรเพราะว่าครูบอกแล้วความเป็นครูกับความสารแนสอนนะมันต่างกันหน่อยเดียวต่างกันที่คนเรียนเขาจะรับหรือเปล่า ถ้าคนเรียนเขาไม่เอาไม่รับอ่ะ ก็คือสาระแนสอนไง ฉันก็นั่งกัดลิ้น ไม่พูดไม่พูดจนสุดท้ายทนไม่ไหวไม่ได้ไว้ต้องบอกละ ครูพูดไปว่า คุณเอาที่ครูสอนเนี่ยไปลงมือเขียนแล้วติดเหรียญซะ ทำไมครูถึงได้บอกว่า ให้เอาวิชาไปใช้ แล้วก็ไปหาเงินติดเหรียญ คนที่เขามีชุดคำสั่งว่าฉันหาเงินไม่ได้อะเขาจะบอกตัวเองว่าอะไรรู้ป่ะ เขาจะบอกอะไรไม่รู้อะที่ทำให้ตัวเองหาเงินไม่ได้อะ ไม่ได้หรอกใครจะซื้อฉัน ขาดอะไรสักอย่างเขาต้องหาอะไรสักอย่างให้ตัวเองขาด สารพัดจะหานะคนเราอะถูกปะ ครูไม่รู้หรอกว่าคุณใช้ชุดคำสั่งอะไรในการดำเนินชีวิตของคุณอะ สมมุตินะสมมุติคุณใช้ชุดคำสั่งว่าฉันเด็กเกินไป คุณดูคนนี้เป็นนักเขียนอาชีพตั้งแต่อายุ15ไม่เคยเอาอายุมาเป็นข้ออ้างกูรู้อย่างเดียวกูต้องได้ ทำอะไรได้อีกวะทำอะไรได้วะเพิ่มอะไรได้วะแก้อะไรได้อีกวะทำยังไงวะให้มันได้รู้อย่างเดียวกูต้องได้ แล้วมันเป็นการส่งนิตยสารใช่ปะดังนั้นทางเดียวที่จะได้ตีพิมพ์คือเราต้องทำตัวเองให้ถึงมาตรฐานที่จะผ่านได้ที่ระดับเดียวคือระดับมืออาชีพอะ ต่ำกว่าระดับมืออาชีพก็ไม่ได้ตีพิมพ์กูต้องทะลุ ต้องฝีมือกูต้องถึงระดับนี้เท่านั้นต้องทะลุระดับนี้เท่านั้นถึงจะได้ตีพิมพ์ถูกปะ ถูกปะ แล้วทำไมล่ะ ฉันก็ไม่เคยอ้างนะว่าฉันอายุน้อย มันไม่มีข้ออ้างมันจะเรื่องอายุจะเรื่องเพศจะเรื่องความสมบูรณ์ทางร่างกายอ่ะมันไม่มีข้ออ้างเลยมันมีทางเดียวต้องทำให้ถึงมาตรฐานแล้วมันถึงจะได้ตีพิมพ์ ในยุคของครู ในยุคของครูเป็นยุคที่นักเขียนหาเงินยากกว่าสมัยนี้หลายเท่า ถูกปะ แล้วยังไงต่อ ก็นี่ไง ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนี่ไง ทำจนถึงมาตรฐานมีงานตีพิมพ์อายุ15ค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอายุเกิน15คุณไม่ต้องอ้างแล้วคุณดูคนนี้เป็นตัวอย่างได้ ถ้าคุณอายุต่ำกว่า15คุณก็ไม่ต้องเอาอายุมาเป็นข้ออ้างคุณเป็นนักเขียนได้ทุกอายุขอแค่ คุณทำให้มันถึงมาตรฐานนะจบ โอเคปะ แต่ที่คุณทำไม่ถึงมาตรฐานเพราะอะไรอะเพราะคุณเอาอะไรสักอย่างหนึ่งมาอ้างให้คุณขาดแล้วคุณทำไม่ได้ ยิ่งร่างกายยิ่งแล้วใหญ่เลยหนูอะ ไม่มีตาตามองไม่เห็นหนูไม่มีนิ้วไม่มีมือไม่มีอะไรทั้งหลายเนี่ยนี่คือความขาดความสำเร็จไม่ใช่ความขาดความสำเร็จคือความเต็ม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ครูไม่ควรพูดนะเพจอะแต่ขอพูดหน่อยนะ ครูเคยเห็นนักเขียน ที่ คุณจะรู้จักนักเขียนท่านนี้ไหม สุดยอดและน่ายกย่องมากเลยคือเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เวลาเขียนอะคือต้องนอนแล้วเอาคางจิ้มโทรศัพท์อะคือไม่สามารถที่จะขยับตัวได้อะเขาก็ยังเขียนจบไม่รู้กี่เรื่องเขายังเป็นมืออาชีพเขายังหาเงินได้โหไม่รู้เท่าไหร่อะ ถูกปะ แล้วคุณเอาอะไรมาอ้างกับชีวิตคุณล่ะคุณเอาอะไรมาขับเคลื่อนมาเดินทางชีวิตคุณล่ะถูกปะ ถ้าขีดจำกัดทางร่างกายอ่ะ มันเป็นเหตุผล ในมันเป็นขีดจำกัดจริงๆอะถ้าร่างกายเป็นขีดจำกัดจริงๆอ่ะ คุณรู้จักคนนี้ไหม คนที่หนังสือคนคนนี้เป็นคนที่เขียนหนังสือที่เขียนได้รับการยกย่องว่าเขียนยากที่สุด เพราะว่าเขาใช้การกระพริบตาในการเขียนเขาขยับตัวไม่ได้เลยอ่ะ เรื่องอะไรผีเสื้ออะไรสักอย่างอ่ะ ที่เขาต้องขยับตาคือเขาใช้
ใช้การแบบขานอักษรนะ
A B C D E F G เอาตัว N ใช่ไหม M N กระพริบตาอย่างเงี้ยเขาเขียนด้วยการกระพริบตาเพราะว่าเขาขยับไม่ได้เลยทั้งตัว คุณคิดเอาแล้ว ไงอะคุณยากกว่าเขาหรือง่ายกว่าเขาว่าสภาพคุณตอนเนี้ย ขออภัยที่ใช้คำพูดแรงนะคะ แต่ว่าคุณต้องรู้ว่าจริงๆไม่เกี่ยวกับร่างกายไม่เกี่ยวกับอายุไม่เกี่ยวกับอะไรเลยอะ มันเกี่ยวกับว่าคุณใช้ชุดความเชื่อใดในการขับเคลื่อนชีวิตของคุณ ครูบอกคุณว่า ให้ทำอะไร คุณก็เอาความรู้ไปครูไปเขียนติดเหรียญเสีย ครูพูดอย่างนี้ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าครูมีชุดความเชื่อ ที่ว่า ทุกคนสำเร็จได้ไง ถูกปะ คุณไม่ต้องไปเชื่อหรอกว่าทุกคนสำเร็จได้คุณเชื่อว่าตัวคุณเองสำเร็จได้ก็พอ มันอยู่ที่ชุดความเชื่อที่คุณใช้ขับเคลื่อนชีวิตอะแค่นั้นเลยถูกปะ ถ้าร่างกายเป็นข้อจำกัด มันจะมีคนขาขาดปีนเขาคิลิมันจาโรไปถึงยอดคิลิมันจาโรอะยอดที่สูงเป็นอันดับ2รองจากเอเวอเรสต์ได้ไงวะ แล้วจะมีคนตาบอดสอบได้อะไรโอลิมปิกอะชนะโอลิมปิกอะวิชาการอะได้ไงวะ มีอาจารย์ของครูที่ครูเคารพมาก อยู่ท่านหนึ่งเป็นอาจารย์สอนที่คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ เป็นคนที่ครูต้องกราบจริงๆเลยอะกราบท่านเลยท่านอาจารย์วิริยะนามสิริพงษ์พันธ์ ที่ต้องกราบท่านเพราะว่าครูได้ mindset ดีๆจากท่านเยอะมาก ท่านมองไม่เห็นนะคะ แต่ท่านเรียนจบมหาวิทยาลัยได้เกียรตินิยม คุณพระคุณเจ้า แล้วครูนั่งเรียนกฎหมายสัมมนาคนพิการกับท่าน ทุกคำที่ท่านพูดอ่ะโคตรมีพลังเลย มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าเราจะมีขีดมันไม่มีอะไรเป็นขีดจำกัดอ่ะไม่ว่าเราจะเสียอะไรไปแม่งเรามีศักยภาพเต็มหมดอ่ะ ศักยภาพของมนุษย์อะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่มีขอบเขตอะ ขอบเขตของศักยภาพมนุษย์หายากยิ่งกว่าขอบสุดขอบจักรวาลอีก เพราะว่าเราอะสามารถที่จะขยายความสามารถของเราอะขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก หากรอบไม่เจออะ กรอบเดียวที่เราเอามาครอบงำตัวเองอะ คือกรอบ mindset คือกรอบชุดความเชื่อคือกรอบตรรกะเหตุผลที่เราเอามาใช้ในการ กินอยู่อาศัยใช้ชีวิตในการขับเคลื่อนชีวิตเราอะแค่นั้นอะ คุณขับเคลื่อนด้วยชุดคำพูดว่าอะไรอะชุดความเชื่ออะไรอะ คุณพูดกับตัวเองว่าอะไรอะ นั่นแหละที่ขับเคลื่อนชีวิตคุณ ไม่มีเวลาเนี่ยฉันเจอบ่อยนะไม่มีเวลาเนี่ย ครูก็เป็น มีคนคนนึงเอา mindset นี้มาใส่เดียน <laughs> เนื่องจากว่าครูอะ คลอดลูกใช่ปะ ก็ตอนนั้นครูท้องครูเคยทำงานเป็น พูดตรงๆก็คือเขียนแทนคนอื่น Ghost Writer อะ จริงๆอันเนี้ยมาอะไรโดยมารยาทของ Ghost เขาจะไม่พูดว่าเขาเป็น Ghost ใช่ปะแต่นี่ขอเล่าหน่อยละเพื่อความสำเร็จของคุณแล้วกัน คือพอครูท้องครูใกล้คลอดครูจะคลอดประมาณจำได้ตอนนั้นเหมือนว่าจะคลอดเดือนหน้าเนี่ยแล้ววันนี้มีลูกค้าเขามาแล้วพอลูกค้ารู้ว่าครูจะคลอดอ่ะเขาก็ไม่จ้างเพราะว่าเขามี mindset ความเชื่อที่ว่าแม่ลูกอ่อนอ่ะทำงานไม่ได้ แล้วครูหุยคุณดู มีแม่ลูกอ่อนเงินล้านหลายคนมากเพื่อนฉันเนี่ย เพิ่งคลอดลูกลูกยัง 4-5 เดือนไลฟ์ก็ไม่ค่อยไลฟ์ทำคลิปสั้นทำอะไร นางก็ยังได้เงินแสนป่ะนางยังได้เงินแสนเงินล้านอ่ะ เขาก็บอกครูเหมือนกันว่าต้องใช้เวลากับลูกเยอะ แต่ใดๆคือพอคนมันไม่มีข้ออ้างอ่ะ ศักยภาพมันแบบ มันไปได้ทั้งนั้นอ่ะนึกออกปะ ขอแค่เรามีเป้าหมายเราเชื่อในเป้าเราใช้ชุดความเชื่อที่ถูกต้องในการขับเคลื่อนชีวิตเราสำเร็จได้หมดแหละ ครูเล่าตัวครูเองให้ฟังต่อแล้วกัน คือหลังจากนั้นน่ะพอครูคลอดลูกแล้วใช่ไหม ก็มี ลูกค้าเก่ามาจ้างครู วันนั้นน่ะครูคลอดลูกอ่ะคือเพิ่งคลอด ยังลุกจากเตียงไม่ได้อ่ะ ไอมีเมลมา ครู โดยที่เขาก็ไม่ทราบว่าครูเพิ่งคลอดลูกนะแต่ครูรับงาน แล้วมันมีคนมาใช้ mindset แปลกๆคือมีคนบอกครูอ่ะคือเป็นทีมงานที่ตอนนั้นนะครูมีสำนักพิมพ์ใช่ไหมแล้วครูก็พิมพ์หนังสือขายแล้วก็มีทีมงานคนนึงพูดว่าเนี่ยยังไงอ่ะครูต้องหยุด2 ปีอ่ะอย่างน้อยอ่ะเพราะว่าครูต้องเลี้ยงลูก แต่ก็คือฉันไม่รับ mindset นี้ไงนึกออกปะครูคลอดลูกได้พักนึงครูก็รับงาน ลูกเดือนนึงครูยังจำได้เลยว่าครูเอาลูกเนี่ย ใครบอกเอาทำยังไงเด็กมันนอนเยอะเด็กมันนอนเยอะครูเอาลูกใส่ตักเลยนะ อุ้มเอาลูกใส่ตักลูกหลับบนตักเพราะว่าลูกครูอะวางไม่ได้วางแล้วจะตื่น ครูลูกวางบนตักนะ เนี่ย เอาวางบนแขนอย่างเงี้ย แล้วก็มือนึงอะพิมพ์งานอีกมือนึงก็คืออุ้มลูก ลูกครูอะกินนมแม่ มันก็ง่ายมันสะดวกมากเลยนะนมแม่ มันนมขวดอะครูว่ายุ่งยากเพราะฉะนั้นครูก็ทุ่นแรงด้วยการใช้นมแม่ มันไม่ต้องไปทำอะไรมันมากก็จับยัดปากใช้ได้เลย <laughs> โอเคไหม เนี่ยครูเลี้ยงลูกอย่างนี้เลยอ่ะเอาใส่แขนแล้วก็วางไว้เนี่ยที่ตักเนี่ย แล้วก็มันจะต้องมีหมอนรองก่อนนะเพื่อที่ว่า เด็กจะได้เสมอกับจะได้กินนมได้ต้องพูดคำนี้มันจะได้ไม่น่าเกลียดเนี่ยอย่างเงี้ยเลยเอาหมอนวางที่ตักแล้วเด็กจะสูงขึ้นมาหน่อยนึงเราก็เอามือช้อนอย่างเงี้ยแล้วอีกมือนึงอะพิมพ์งาน ฉันทำอย่างนี้เลย แล้วพอลูกหลับเนี่ยเราวางไม่ได้หรอกเดี๋ยวเด็กตกก็ต้องประคองไว้แล้วอีกมือก็ทำงานครูคะครูพิมพ์งานมือเดียวได้เหรอคือมันเป็นทักษะติดตัวมันตั้งแต่สมัยที่ครูใช้มือข้างนึงกินขนมอีกข้างนึงพิมพ์งาน <laughs> มันเป็นทักษะพิเศษคือตอนนั้นน่ะเป็นคน ชอบกินขนมขณะทำงานเพราะฉะนั้นก็ต้องหัดใช้มันเป็นทักษะติดตัวก็ได้พิเศษของฉันเลย <laughs> มือนึงกินขนมมือนึงทำงานตอนเลี้ยงลูกก็สบายมือนึงเลี้ยงลูกมือนึงทำงาน แล้วเด็กมันนอนเยอะไงไม่ค่อยมันนานๆตื่นทีอะถูกปะถ้าเด็กลูกสาวครูเนี่ยนะ ถ้าวางได้ไม่เกิน40นาทีถ้าอุ้มเนี่ยยาวหลับยาวทั้งวันอะ หลับแล้วตื่นมาก็ตื่นมากินนมนิดหน่อยแล้วก็ขับถ่ายนิดหน่อยแล้วก็หลับถูกปะ เดือนแรก ได้งานมาเล่มหนึ่ง จำได้เลยตอนลูกครบ1 เดือนอะครูก็ส่งงาน แล้วไงรู้ป่ะแล้วมันก็โอเคครูยอมรับว่าเป็นช่วงที่ครูทุ่มเทให้กับลูกครูก็ยังไม่ได้รับงาน จนกระทั่งอีกพักใหญ่ๆอ่ะก็มีลูกค้าประจำมาอีก ครูก็เขียนให้เขาอีก เพราะฉะนั้นครูคิดว่า ถ้าเราเอา mindset ต่างๆที่มาตีกรอบเราออกไปอ่ะ มันไม่มีปัญหาอะไรหรอก ถูกปะ คือคุณอย่าไปมองความขาดเวลาที่เราบอกว่าเราทำไม่ได้เพราะเราไม่มีนั่นไม่มีนี่ไม่มีนู่นอ่ะ เนี่ยคือเราเอาสิ่งนั้นอ่ะมาเป็นชุดความเชื่อหรือชุดเหตุผล ที่ ตีกรอบความสำเร็จของตัวเอง ยิ่งคุณพูดอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้จริงๆเนี่ยแสดงว่าคุณเชื่อหนักเลยว่ามันไม่ได้จริงๆครูอ่ะเป็นมาก่อนคือครูอ่ะติดกับ mindset ที่ว่า เวลา ฉันน่ะเป็นคนมีเวลาน้อย แล้วก็มีคนบอกครูเหมือนกันว่ายก mindset นี้ออกไปเลย กูมีเวลาเนี่ยบอกตัวเองไปเลยครูอาจจะพูดไม่เพราะแต่ครูอาจจะพูดแรงแต่ถ้าครูพูดไม่แรงมันก็เป็นไงล่ะมันจะกระทบใจคุณไหมล่ะมันจะ impact มันจะแบบส่งผลกระทบต่อจิตใจคุณไหมล่ะคงไม่หรอกเพราะฉะนั้นครูพูดแรงนะคะครูบอกเลยแต่ว่าพอแรงแล้วเป็นไง คุณนั่นแหละที่ได้ประโยชน์ ครูก็ไม่มีเวลาครูเคยติดกับ mindset นี้แล้วมีคนบอกว่าให้ยกเอาคำว่าไม่มีเวลาออกไปเลย ครูยึดทำได้ไงวะคือลูกก็เล็กถูกปะเราก็ต้องเลี้ยงลูกเราใช้เวลาอยู่ในคอกเด็กคือพอลูกเริ่มโตน้องก็จะนอนแค่วันนอนกลางวันนะนอนกลางคืนใน10 ชั่วโมงกลางวันก็จะนอนอยู่ประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงอะ ทำได้ไงวะ เฮ้ยแต่ฉันก็ทำได้2 ชั่วโมงที่ลูกหลับอะ ก็คือสามารถที่จะ ส่งนิตยสารได้ทำงานกับนิตยสารได้ตอนนั้นยังมีบางหัวยังเปิดอยู่ยังทำอยู่ ส่งอยู่ประมาณ3 หัวฉันสามารถเห็นปะมันไม่มีหรอกการที่เราจะเอาไอ้นั่นนี่มาตีกรอบตัวเองอะ โดยมากก็หมดเวลากับอะไรบ่น ฉันไม่มีเวลาหรอกฉันไม่มีเวลาหรอก แต่ว่านี่ขนาดเดียนไม่มีเวลานะเฮ้ยนี่เดียนอัดคลิปมากี่คลิปแล้ว300จะ400คลิปแล้วนะถูกปะ นี่ขนาดไม่มีเวลานะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกรอบที่เราต้องแบบว่ายกออกไปเลยนะครูบอกแล้วไง แต่ชีวิตของเราอะ ชีวิตของเรา มันจะหน้าตาเป็นยังไง มันจะออกมาเป็นยังไงมันขึ้นอยู่กับชุดเหตุผลที่เราเชื่อที่เรา มันขึ้นอยู่กับชุดเหตุผลน่ะที่เราเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตของตัวเอง เพราะฉะนั้นต้องแก้ที่ไหน ตอบครูให้ชื่นใจหน่อยสิคะเพราะฉะนั้นต้องแก้ที่ไหนถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องแก้ที่อะไร ต้องแก้ที่อะไร เนี่ยมันคือเหตุผลที่ว่าครูเปิดคลาสหนึ่งอะที่ชื่อว่าเทคนิคการจัดการเงินอะแต่ว่าในคลาสอะคุณรู้เปล่าว่ามีเวิร์กช็อปที่ peak มากอยู่อันนึงคือเป็นเวิร์กช็อปที่ ครูอะ ขจัด อีเหตุผลบ้าบ้าบอบอที่คุณเอามาบล็อกทางไหลของเงินอะ เฮ้ยเงินเกิดจากอะไรเงินจะไหลเข้าเกิดจากอะไรคุณรู้ป่ะ มันเกิดจากตัวคุณเว้ยแต่คุณไม่รู้เว้ยคนเอาชุดเหตุผล บ้าบ้าบอบอเน้นว่าบ้าบ้าบอบอด้วยเพราะว่าถ้ามันเป็นเหตุผลที่ถูกคุณก็จะต้องรวยแล้วล่ะ แต่คุณเอาชุดเหตุผลบ้าบ้าบอบอ มาบล็อกมาดำเนินชีวิตอ่ะคุณเอาเหตุผลบ้าบ้าบอบอมาดำเนินชีวิตของคุณน่ะ เนี่ยมันถึงได้เงินมันไม่ไหลเข้าสักทีเพราะอย่างนี้ไง ถูกปะ จึงต้องมีเวิร์กช็อปที่จะแกะ เหตุผลบ้าบ้าบอๆค่ะอ่ะหนึ่งเลยนะเวิร์กช็อปนี้ทำอะไรคุณบ้างข้อที่หนึ่งเวิร์กช็อปนี้ทำให้คุณยอมรับว่า เฮ้ย มันเป็นที่ฉันเองมันไม่ได้เป็นเพราะใครเลยมันเป็นเพราะชุดเหตุผล คุณจะเห็นเลยว่าฉันเอาอะไรมาบ้างวะที่มาดำเนินชีวิตเนี่ยแล้วมันถึงได้บล็อกทางไหลเข้าของเงินฉันเนี่ย คุณจะเห็นคาตาเลยพอคุณเห็นคาตาคุณก็ยอมรับพอคุณยอมรับคุณก็จะรู้แล้วล่ะว่าคุณต้องปรับให้มันเป็นยังไง ชีวิตคุณหน้าตาชีวิตคุณเกิดจากสิ่งนี้ นี่สิ่งนี้แหละ เหตุผลเล็กๆที่คุณใช้ในการดำเนินชีวิตทุกวันทุกเวลาทุกนาทีทุกวินาทีทุกเฮือกลมหายใจของคุณแค่นั้นเลย โอเคไหม คลาสเนี้ยปิดไปแล้วเทคนิคการจัดการเงินแต่จริงๆแล้วมันควรจะชื่อว่าอะไรเทคนิค แกะเหตุผลบ้าๆบอๆที่ขวางทางไหลของเงินคุณอะออกจากตัวคุณสักทีออกจากความคิด mindset คุณสักทีอะนะ แต่ว่า คลาสเนี้ยปิดไปแล้วปิดไปเมื่อเดือนตุลาใช่ไหม แต่ว่าครูเปิดให้พิเศษครูรับแค่10คนนะ รับแค่10คนเท่านั้นในราคา 1,500 บาทแล้วรับแค่นี้เลย10คนแล้วปิดไม่เอาละไม่เอาละเอาที่ปีหน้า10คนแล้วปิดรอบนี้เลยนะคะแต่ว่าครูไม่ได้ให้ทุกคนนะครูไม่ได้ให้ทุกคนครูให้เป็นของขวัญพิเศษสำหรับคนที่สั่งหนังสือเขียนนิยายฉบับตั้งไข่ไม่มีพื้นฐานก็ปั้นเล่มได้ฉบับพิมพ์ครั้งที่3ถ้าคุณซื้อเล่มนี้คุณมีสิทธิ์เข้าเรียนคลาสเทคนิคการจัดการเงินค่ะ ในราคา 1,500 หนังสือเล่มนี้ราคา555 บาทนะคุณได้อะไรบ้างฉันต้องสาธยายเหรอว่าได้อะไรมั่งอ่ะคุณจะเอาความรู้เนี้ยไปหาเงินน่ะได้อีกร้อยพันหมื่นแสนล้านเท่าที่คุณ เชื่อว่าคุณจะได้เลย คุณหาได้อีกไม่รู้เท่าไหร่อ่ะคุณหาได้เกินราคาหนังสือแน่ๆเพราะว่ามันเป็นความรู้ติดตัวคุณเป็นสมบัติตักไม่พร่องเป็นสิ่งที่คุณเอาไปใช้หาเงินได้ตลอดชีวิตอ่ะ คุณเป็นไหมล่ะเวลาที่คุณมีไอเดีย มีคอนเซ็ปต์ คุณอยากจะเขียนเรื่องอย่างนี้อย่างนี้คุณมีต้นมีอะไรแล้วแต่ที่คุณจะคิดได้มีกลางนิดหน่อยอย่างเงี้ย แล้วไปไงต่อวะ เล่มนี้ช่วยคุณได้โดยเฉพาะสายด้นสดสอนวิธีปักหมุดทิศทางของเรื่อง ทำให้คุณยังมีอิสระในการด้นสดแต่คุณก็รู้ว่าคุณจะหันหัวเรือไปทางไหน อันนี้สุดยอดแล้วมีอะไรอีกบรรยายแล้วคนอ่านไม่อินคนอ่านหนีหายเฮ้ยเพิ่มคุณรู้เปล่าว่าหนังสือเล่มนี้เพิ่มขึ้นมาจากพิมพ์ครั้งที่1ครั้งที่2หลายหน้านะ เนี่ยคือพิมพ์ครั้งที่2นี่คือพิมพ์ครั้งที่2เนี่ยคือพิมพ์ครั้งที่3คุณดูความหนา เดี๋ยวครูจะบอกให้นี่คุณดู ความหนาคือต่างกันเยอะ คุณดูนะนี่พิมพ์ครั้งที่2นะพิมพ์ครั้งที่2เนี่ยนี่ 211 หน้าใช่ป่ะ หน้านี้คือหน้าที่212นะ ส่วนเล่มนี้นะ268 หน้านะ ต่างกัน56 หน้าใช่ป่ะ ต่างกัน56 หน้า และอี56 หน้าที่เพิ่มมามีอะไรครูสอนบรรยายล้วนๆเลยคนที่เขียนไม่ได้เขียนไม่เป็นเขียนไม่อินคนอ่านไม่เข้าไปอยู่ในสถานการณ์คนอ่านบอกว่าน่าเบื่อแก้ปัญหานี้หมดเลยนะคะเนี่ยส่วนที่เพิ่มมาคือบทที่7เรื่องของการบรรยายค่ะการบรรยายขั้นพื้นฐาน การบรรยายขั้นพื้นฐานเนี่ยในเล่มนี้มีหน่อยเดียวมีการบรรยายขั้นพื้นฐานจริงๆอ่ะบรรยายฉากยังไงอะไรไงแค่นั้นแค่พอให้เขียนได้แต่เล่มเนี้ยพิมพ์ครั้งที่3เนี่ยสุดยอดเลย มี บรรยายยังไงให้คนอ่านอินบรรยายยังไงให้ลื่นไหลนี่บรรยายยังไงให้ลื่นไหลเห็นปะบรรยายยังไงให้คนอ่านอิน ครูเจอบ่อยคนที่บรรยายไม่ลื่นไหลอะเพราะว่าคุณไม่รู้วิธีร้อยเรียงการกระทำเหตุการณ์และการตอบสนองต่อเหตุการณ์คุณต้องมาคุณต้องอ่านนะเล่มนี้คุณต้องอ่านจริงๆอะแล้วบรรยายคนอ่านไม่อินเพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่ได้ทำให้คนอ่านประสบในสิ่งที่ตัวละครประสบทำยังไงก็คือเล่มนี้เลยเล่มนี้เลยเล่มนี้มีทุกอย่างแล้วมีอะไรอีกล่ะเรื่องเว้นวรรคคุณเว้นวรรคเป็นไหมล่ะเว้นวรรคไม่ได้เว้นตามหายใจนะจ๊ะเว้นวรรคต้องเว้นตามราชบัณฑิตยสถาน เพราะว่า อะไรป่ะทุกสิ่งพิมพ์ทุกการพิมพ์หนังสือทุกเล่มต้องอาศัยต้องทำตาม ราชบัณฑิตทั้งหมด เพราะฉะนั้นไม่ใช่เว้นวรรคตามลมหายใจเว้นวรรคตามราชบัณฑิตโอเคไหมนะแล้วครูมีแหละโหปัญหาที่ครูเจอบ่อยปัญหาที่คุณเจอบ่อยหนึ่งในสิ่งที่ทำให้คนอ่านบอกว่างานคุณน่าเบื่อเพราะว่าคุณขาดอะไรรู้ป่ะนี่คุณขาดสิ่งนี้คุณขาดแรงจูงใจของตัวละครคนอ่านบอกไม่ make sense เลยวะ ไม่เข้าใจตัวละครทำเพราะอะไรวะไม่อิน โอ้โหอันนี้สุดเลยแล้วมีอะไรอีกล่ะ เฮ้ยครูสอนการบรรยายฉากด้วยนะบรรยายฉากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะบางคนทำไม่เป็นนะมีจุดพีคของฉากมีอารมณ์ฉากมีการสร้างเหตุการณ์โว้ยตายแล้วคุณต้องอ่านเล่มนี้คือคุณต้องอ่านจริงๆอ่ะคือมันเป็นที่สุดของคุณแล้ว คุณใช้เวลาคุณต้องใช้เวลากี่ปีในการเป็นนักเขียนคุณเรียนเอง10 ปี20 ปีคุณไม่ทราบนะแต่ว่าถ้าเล่มนี้เนี่ยคุณแค่อ่านแล้วทำอ่ะเฮ้ยคุณใช้เวลา2 ชั่วโมงก็อ่านจบแล้วป่ะ แล้วมีลูกศิษย์ครูบอกครูว่าอะไรป่ะ ติดขัดอะไรก็มาเปิดคือบางทีเราอ่านแล้วเราลืมไงเราเขียนเขียนติดขัดไม่รู้อะไรมาเปิดแล้วเอาไปใช้ได้เลยโอ้ยตายแล้วคุณ555มันถูกไปแล้วอะนะ pre-order อยู่ตอนนี้รีบ pre เลยนะคะครูจะส่งของเนี่ยเร็วๆเนี่ยครูจะส่งของภายในคือเนี่ยเล่มตัวอย่างได้แล้วเพราะฉะนั้นมันเหลือแค่พิมพ์อ่ะปิด pre-order อ๋อคืออย่างนี้ ตอนแรกครูจะให้ปิด pre-order วันที่ 30 พฤศจิกายน แต่ตอนนี้ครูตัดสินใจเนื่องจากว่าครู มีธุระ ก็เลยตัดสินใจพิมพ์ก่อนเลย ฉันพิมพ์ limited พิมพ์แค่300เล่มหมดแล้วหมดเลย จะพิมพ์อีกทีก็คือปลายปีหน้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าคุณพลาดครั้งนี้ คุณต้องรออีก1ปี เพราะฉะนั้นอย่ารอเลยค่ะ เสียเวลานึกออกปะคนสำเร็จไม่รอ คือจริงๆคุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะมีเวลาชีวิตอะอยู่อีกเท่าไหร่ ไม่ได้ว่าอะไรนะ เราไม่รู้จริงๆ ถูกปะมันไม่มีใครรู้อะ แต่ในวันนั้นอะพอวันนั้นมาถึงอะ คุณอยากเป็นคนที่คุณสร้างทุกอย่างเสร็จแล้ว หรือคุณอยากเป็นคนที่ฉันยังไม่ได้ใช้ชีวิตเลย เนี่ย ถ้าคุณฝันในสิ่งนี้ ถ้าคุณฝันที่จะเป็นนักเขียนอะ สิ่งนี้โคตรทุ่นเวลาคุณเลยครูบอกให้ นะ เอาไปทำโอเคไหมคะ วันนี้ครูจบเพียงเท่านี้แล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จ เฮ้งๆ รวยรวย